ครับวันนี้มาดูโฟล์คเวนโต้ รถคลาสสิกนะครับปีเก้าเจ็ด สวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวดูรอบคันครับสีสวยทั้งคันเลยนะครับ ได้รถสภาพเดิมสวยไม่มีชนหน้าหลักเดิม พร้อมใช้งาน ครับ อย่างดีดอกเต็ม โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องภายในกันนะครับผม ครับรถหน้าเดิมนะครับผม เครื่องดีช่วงล่างดีมากเลยนะครับผม ครับ เดิมๆน็อตไม่ขยับเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดเครื่องนะครับ ครับเครื่องติดแล้วนะครับเครื่องเดินดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับใช้ แอล พี จี นะครับผม ระบบน้ำมันยังไม่ได้ตัดนะครับ แอร์ หนาวหนาวเลยนะครับผม เครื่องเป็นเครื่อง ญี่ปุ่นนะครับผมเครื่องลงใหม่เกียร์ลงใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ครับภายในนะครับผม สวยงามระบบไฟใช้ได้หมดนะครับผม หน้าปัดนี่ไม่มีกรอบ ไม่มีไม่ไม่แตกนะครับผม ใช้งานได้นะครับ รถใช้รักษาสภาพสวย เบาะไม่มีขาดนะครับอันนี้ฟอกไปแล้วนะครับแต่ว่าสีมันจะออกด่างๆนิดนึงนะครับผม ครับเกียร์เปลี่ยนนิ่มครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ดูด้านหลังกระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ ภายในด้านหลังนะครับ เบาะสภาพเดิมสวยไม่มีขาดเลยนะครับ ครับด้านบนสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายนะครับ ครับท้ายรถคงสภาพเดิมนะครับ ท้ายสวยตะเข็บสวยนะครับผม แอล พี จี ถังหมดอายุปีเจ็ดสิบนะครับผมมีใบรับรองวิศวะให้นะครับ ต่อได้ถึงปีเจ็ดสิบนะครับผม ครับลองดูนะครับโฟล์คเวนโต้ปีเก้าเจ็ดนะครับภาษีหกแปดนะครับผม พร้อมใช้เลยนะครับผมติดเครื่องขับได้เลยนะครับ แอล พี จี ประหยัดน้ำมันมากนะครับประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ โลละประมาณ ไม่ถึงสองบาทนะครับผม ขอบคุณครับลองดูครับ